สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี ที ยู Channel กับรายการ Voice Book by Peachii นะคะ มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ เรายังอยู่กันที่บันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งนี้ก็มีสองตอนคือตอนตำหนักลู่หวังเจ็ดดาราแล้วก็ตอนไซคลั่งทะเลเดือด เราเดินทางมาจนถึงบทสุดท้ายของตอนไซคลั่งทะเลเดือดแล้วนะคะ บทที่สี่สิบหก บทสรุปของเรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างในการลงไปขุดสุสานใต้ทะเล บทที่แล้วเนี่ยก็จบลงตรงความฉงนสนเท่ของทั้งสามคนล่ะค่ะ ทั้งในอ้วน เหมือนโยผิงแล้วก็อูเสีย เพราะว่าเมื่อหนีรอดออกมาจาก สุสานใต้ทะเลขึ้นมาได้แล้ว นะคะ ทั้งสามก็ขึ้นไปบนเรือของตัวเอง แต่ว่า บนเรือนั้นไม่มีใครอยู่เลย ทุกคนหายไปไหน และจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้บนเรือ เป็นเบาะแสให้ทั้งสามคนหรือเปล่า มาฟังกันต่อใน บันทึกจอมโจรแห่งสุสานตอนไซคลั่งทะเลเดือด บทที่สี่สิบหก บทสรุป อูเสียนั้นตรวจดูแผงควบคุมข้างๆ ก็ดูเป็นปกติดี ดังนั้นเขาจึงพูดกับเหมือนหยกผิงแล้วก็ในอ้วนว่า เรือก็ดูปกติดี ไม่เหมือนเกิดอุบัติเหตุเลยเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าจะถูกทหารเรือจับได้ คนบนเรือโดนจับมันไปหมด ในอ้วนพอได้ยินนั้นก็ส่ายหน้าแล้วก็พูดว่า เอาคนไปก็ต้องลากเรือไปด้วยสิ จะทิ้งเรือไว้ตรงนี้ทำไม รับรองไม่ใช่ตำรวจน้ำแน่ๆ น่านน้ำแถวเนี้ยวุ่นวายมาก มีเรือเถื่อนเต็มไปหมด ฉันไปดูที่ห้องเก็บของก่อน ถ้าข้าวของหายไปก็แสดงว่าเจอโจรสลัด พวกเราเข้าไปในห้องเก็บของ พอก้าวเข้าไปก็ได้กลิ่นหอมของน้ำชา ในอ้วนซึ่งอยู่หน้าอูเสีย ตรวจดูทั้งนอกและก็ในจนรอบ ข้าวของทุกอย่างก็ยังอยู่ครบ แล้วก็วางไว้ในตำแหน่งเดิมกับตอนที่ทั้งหมดลงน้ำไป บนเตียงไม้ที่พวกเขาเคยนอนก็ยังมีชาวางอยู่ด้วยถ้วยหนึ่ง อูเสียจับดูแล้วก็พูดว่า แปลกจริง น้ำชายังอุ่นๆอยู่เลย นี่นายดูสิ ชานี่เพิ่งจะจิบไปได้ไม่กี่คำ แต่ฝาถ้วยกลับเปิดทิ้งไว้ ก็แสดงว่าพวกเขาผละไปอย่างรีบร้อนแต่ว่าไม่ได้แตกตื่นอะไร นี่เหตุการณ์อะไร ถึงจะทำให้นายต้องรีบไปแต่ไม่แตกตื่นบ้างล่ะ ในอ้วนนั้นยักไหล่ ตอบว่าไม่รู้ อูเสียคิดอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็คิดไม่ออกว่าที่นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้น พวกเราทั้งหมดกลับไปที่ห้องควบคุม ในอ้วนหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีคนสนใจ ขณะนั้น อูเสียเห็นเครื่องรับวิทยุเครื่องหนึ่งตั้งอยู่ จึงเปิดฟัง สถานีกิจการประมงไต้หวันกำลังประกาศเตือนเรื่องพายุเข้าพอดี ตอนที่ทั้งหมดขึ้นมานั้นก็รู้สึกแล้วว่ามีลมแรง แต่เพราะเป็นช่วงเย็นมองเห็นได้ไม่ไกลนัก วิทยุรายงานด้วยศัพท์เทคนิค ที่อูเสียเองก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ประโยคสุดท้ายนั้นแจ้งว่า ขอให้เรือประมงกลับเข้าฝั่งเพื่อหลบภัย ขอให้เรือประมงทุกลำกลับเข้าฝั่งเพื่อหลบภัย เสียงนั้นเน้นย้ำอยู่หลายรอบ ในอ้วนมองดูนาฬิกาแล้วก็พูดว่า เราแช่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ดี เรือเสงเคลงลำนี้ลำเดียว เดี๋ยวก็จะโดนพายุพัดปลิวขึ้นฟ้าไป เรารีบเอาเรือออกกันก่อน อยู่ในทะเลลึก อย่างน้อย ก็ยังได้ลอยเท้งเต้ง ที่นี่เป็นดงหินโสโครก คลื่นมาต้องชนเข้าแน่ๆ นายไปถอนสมอเรือก่อน ว่าแล้ว ในอ้วนก็จุดบุหรี่ ปัดสวิตช์แผงควบคุมท่าทางมั่นอกมั่นใจ อูเสียก็แปลกใจถามเขาว่าขับเรือเป็นด้วยเหรอ ในอ้วนหัวเราะเหอะเหอะแล้วก็บอกว่า มันเป็นพรสวรรค์ แล้วก็คุยโอ้อวดต่อไปว่า อย่าว่าแต่เรือเลยต่อให้เป็นเครื่องบินนั้นถ้าได้คลำสักสองสามวันเขาเองก็สามารถเอาขึ้นฟ้าได้เหมือนกัน อูเสียนั้นพอได้ฟังก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นกันแน่ ก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจเสียเท่าไหร่ ในอ้วน สตาร์ทเครื่องยนต์อย่างชำนาญ แล้วก็บอกกับอูเสียว่าสมัยปฏิวัติวัฒนธรรมที่ต้องเข้าป่าไปอยู่ชนบท ตัวเขาเองนั้นเคยเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตของกองประมง เรื่องพื้นฐานพวกนี้เขาพอเป็นบ้าง บวกกับขามาได้ดูคนขับเรือควบคุมเครื่อง ทำความเข้าใจกับพวกอุปกรณ์สมัยใหม่พอคร่าวๆ เชื่อว่าหากไม่เจอพายุใหญ่ ขับไปธรรมดาธรรมดาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และเมื่อเรือขยับ ในอ้วนก็บอกกับอูเสียว่าอย่ามารบกวนเขา ตอนนี้อยู่ในเขตหินโสโครก เขาต้องการสมาธิสูง อูเสียเห็นเขาเหงื่อท่วมหัว สีหน้าจริงจัง รู้ว่าเขาพูดจริง ก็กลับขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือ ส่วนเหมือนหยวผิงนั้นก็กำลังบีบมือของอหนิง ช่วยให้เลือดลมหมุนเวียน สีหน้าของเธอนั้นดีขึ้นกว่าตอนขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ยังแย่อยู่ อูเสียถามเหมือนหยวผิงว่า เธอนั้นดูเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนหยวผิงพยักหน้า แสดงว่าอาการของเธอคงไม่หนักหนาสากันเท่าไหร่ อูเสียหยิบอาหารแห้งออกมาแบ่งให้ทุกคนกินคนละหน่อย ผ่านเหตุการณ์มามากมายขนาดนี้ แม้ตอนนี้ยังไม่พ้นเขตอันตราย แต่ก็นับว่ากลับสู่พื้นที่ที่คุ้นเคยแล้ว พอผ่อนคลาย อูเสียก็เริ่มง่วง จึงเปลี่ยนชุดลำลอง กอดผ้าห่ม พิงงีบอยู่นอกห้องควบคุมเรือ ทีแรก อูเสียก็คิดจะหลับสักสองชั่วโมง แล้วก็จะไปดูว่าในอ้วนนั้นต้องการอะไรบ้าง หรือว่าต้องการผลัดเวรหรือเปล่า แต่ร่างกายกลับสู้ไม่ไหว พอตื่นอีกทีก็ล่วงเข้าวันที่สองแล้ว อูเสียมองเข้าไปในห้องควบคุม เห็นในอ้วนขดตัวนอนอยู่ข้างๆ กรนเสียงดังเป็นฟ้าผ่า ส่วนเหมือนโยผิงกำลังกุมพังงาเรือ อูเสียเพิ่งตื่น แม้จะรู้สึกว่าภาพนี้ไม่ค่อยเข้าท่า แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก หันกลับไปหลับต่อ จนกระทั่งเที่ยง ในอ้วนจึงมาปลุก สหายอูเสียผู้ไร้เดียงสา กินข้าวได้แล้ว หยิบตะเกียบเองนะ อูเสียลืมตา เห็นในอ้วนต้มหัวปลาหม้อไฟมาหนึ่งหม้อกำลังใช้ตะเกียบคนน้ำซุป ซึ่งเป็นสีขาวขุ่น ไฟแรงกำลังดี ปลาตัวนี้อูเสียรู้สึกว่ามันคุ้นหน้ามาก ดูไปดูมา ก็เป็นปลาเก๋าตัวนั้นของในหัวเรือนั่นเอง ปลาตัวนี้ในอ้วนนี่เล็งมานาน ขอในหัวเรือ แต่ในหัวเรือก็ไม่ยอมให้กิน บอกว่าจะเอาไปขายให้โรงแรม ไม่นึกว่าสุดท้ายก็หนีไม่พ้นน้ำมือของในอ้วนอยู่ดี อูเสียชิมแล้วก็ร้องออกมาว่า ใช้ได้เลยนี่นายอ้วนฝีมือดีแฮะไปหัดมาจากที่ไหนเหรอ นายอ้วนตอบว่า สมัยฉันเข้าป่าไม่มีเมียไม่มีแม่ เรื่องอะไรก็ต้องทำเองทั้งนั้นแหละ ตอนนั้นอยู่บนเขา ล่าสัตว์จับปลาสอยรังผึ้ง มีอะไรบ้างที่ไม่เคยทำแค่ซุปปลาหม้อเดียวเรื่องจิ๊บจิ๊บ อูเสียก็ยกนิ้วโป้งให้นายอ้วนนะคะ ยี่สิบนาทีหย่อนย่อนผ่านไป ปลาเก๋าขนาดสามชั่งหนึ่งตัวก็ลงท้องทั้งหมดลงไปจนเกลี้ยง อิ่มจนน้ำย่อยขึ้นคอ นายอ้วนกินเสร็จก็ไปผลัดเวรกับเหมือนโยผิง เรือลำนี้มีระบบนำร่องอัตโนมัติ พวกเขาใช้งานไม่เป็น ไม่อย่างนั้นเรือก็ขับเองได้ นายอ้วนเมื่อกินอิ่มแปร่แล้วมือหนึ่งก็กุมพังงาอีกมือก็ล้วงไข่มุกราตรีออกมาส่องดู พร้อมกับฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี เขายื่นไข่มุกมาให้อูเสียดูแล้วก็ถามว่า ไหนๆก็อยู่ว่างๆนายช่วยตีราคาให้ฉันหน่อยสิน่าจะขายได้สักเท่าไหร่ อูเสียรับมาชั่งน้ำหนักดูแล้วก็พูดขึ้นว่า ของปลอมนี่ไม่ใช่ไข่มุกราตรีหรอก นายอ้วนนั้นแทบช็อกตายคาที่ถลึงตาใส่อูเสีย อูเสียต้องรีบปลอบเขาว่า ใจเย็นๆก่อนของปลอมก็มีราคาเหมือนกัน นี่คือหินอโพฟิไลท์ แต่ก็เป็นของหายากเหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับว่าจะหาคนซื้อได้หรือเปล่า ตะกี้ตอนเห็นนั้นฉันก็รู้แล้ว นายลองคิดดูสิบนเพดานนั่นติดไข่มุกราตรีแบบนี้อยู่จำนวนเท่าไหร่ นายคิดว่าวังฉางไห่เป็นใคร มันจะเป็นไปได้เหรอ วังหลวงของราชสำนักจีนสะสมกันมาหลายร้อยปียังมีอยู่แค่สิบกว่าเม็ดเท่านั้น นายอ้วน ฟังแล้วก็โล่งใจขึ้นมาหน่อย บ่นว่าผมชอบพูดอะไรแค่ครึ่งเดียว ทำเอาคนหัวใจไม่แข็งแรงอย่างเขา จะวายเสียง่ายๆ อูเสียรับมาดูอีกครั้งก็บอกราคาเข้าไป นายอ้วนนั้นไม่พอใจ บอกว่าของชิ้นนี้แลกมาด้วยชีวิตถ้าไม่ได้ราคาดีๆยอมเก็บไว้ใช้แทนโคมไฟอยู่กับบ้านดีกว่า อูเสียได้ยินก็ถอนหายใจแล้วก็พูดว่า งั้นเอางี้ ครั้งที่แล้วฉันรู้จักลูกค้ารายใหญ่เจ้าหนึ่ง กลับไปแล้วจะถามให้ คงจะแลกบังกะโลได้สักหลังก็ยังพอได้อยู่ ตอนนี้นายอย่าเพิ่งคิดอะไรเลย นายอ้วนได้ยินดังนั้นก็ฝากผมเป็นธุระแล้วก็บ่นกระปอดกระแปดว่ารู้อย่างนี้น่าจะแคะมาอีกสักเม็ดสองเม็ดก็คงจะดี ว่าแล้วเขาก็ยัดไข่มุกใส่กระเป๋าเสื้อ ถามผมว่า คราวนี้หาอาสามของนายไม่เจอ มีแผนยังไงต่อล่ะ ฉันว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ นายยังต้องวุ่นวายอีกแน่ ทีแรกอุเสียก็ตั้งใจว่าจะกลับไปรื้อบ้านเขาให้กระจุย ดูว่าอาสามของเขานั้นเล่นตลกอะไรกันแน่ แต่พอในอ้วนถามขึ้น จะพูดตามความจริงก็ไม่ได้ จึงยิ้มได้อย่างจนใจ ฉันจะมีแผนอะไร กลับไปเปิดร้านขายของเก่าของฉันต่อสิ ไอ้เรื่องกลวยเนี่ยฉันเข็ดแล้ว ได้มาเป็นเงินแต่เสียไปเป็นชีวิต ไม่คุ้มกันสักนิด ในอ้วนนั้นฟังแล้วก็หัวเราะ แล้วก็ไม่พูดอะไรต่อไป หลายชั่วโมงต่อมา เราก็มาถึงเกาะหยงชิง บนเกาะกำลังเตรียมรับภัยพิบัติ เรือประมงที่หลบภัยเยอะมาก พวกเราเก็บข้าวของสัมภาระของตัวเอง อาศัยความชุลมุนหนีขึ้นฝั่ง เรือก็ทิ้งแล้ว ในอ้วนแบกอันหญิงไปส่งโรงพยาบาลทหารบนเกาะก่อน จากนั้นก็หาเรือนรับรองเข้าพัก ชาวประมงส่วนใหญ่จะอยู่บนเรือของตัวเอง เพื่อหากเกิดเหตุจะได้ช่วยเหลือกันได้ พายุเข้าบนเกาะก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว เรือนรับรองจึงว่างเป็นส่วนใหญ่ เราอยู่บนเกาะจนกว่าสายการบินจะเปิดทำการก็ราวๆเจ็ดวัน ระหว่างนั้นเราพูดคุยกันเรื่องสุสานใต้ทะเลแห่งนี้กันหลายรอบ สรุปความเข้าใจที่ตรงกันได้หลายข้อ ข้อแรก พวกเราเชื่อตรงกันว่านี่เป็นสุสานของวังช้างไห่ แต่กายทองที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนฐานหิน ใช่ตัวเขาหรือเปล่า ข้อนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะศพแห้งนั้นผ่านมือคนปลุกปั้นมาแล้ว วังฉางไห่แม้จะนิสัยประหลาด แต่ก็ไม่ควรจะบ้าบอถึงขั้นนี้ ข้อสอง ตำหนักทิพย์พิมานเมฆอยู่บนภูเขาช้างไปซาน แต่เป็นสุสานที่ฝังร่างใคร อันนี้ก็ไม่รู้ ได้แต่เดาเอาว่าข้างในน่าจะเป็นชาวมองโก และเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าจะเป็นสตรีผู้มีตำแหน่งฐานันดรอันพิเศษมาก ข้อสาม มัจฉาคิ้วงูปรากฏอยู่ในตำหนักลู่หวังและสุสานใต้สมุทร กระดิ่งหกด้านก็ปรากฏอยู่ในสถานที่สองแห่งนี้เช่นกัน แสดงว่ากระดิ่งหกด้านกับมัจฉาคิ้วงูอาจจะมีความเชื่อมโยงบางอย่าง ลูซังหวังเป็นโจรสุสาน วังฉางไห่เป็นช่างก่อสร้าง ความเชื่อมโยงของทั้งคู่ก็คือต้องขุดดินบ่อยๆ พวกเขาต่างขุดเจออะไรเข้าจากที่เดียวกันหรือเปล่า ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ ข้อสี่ อันนี้เป็นความเห็นของเหมินโยผิง เขาวาดแผนผังให้พวกเราดู วาดเส้นทางเคลื่อนไหวของพวกเราในในสุสานออกมา ร่างขึ้นเป็นโครงคร่าวๆ แล้วก็ชี้สถานที่บางจุด พื้นที่เหล่านี้อยู่คั่นกลางระหว่างห้องชั้นบน ก็คือจุดที่พวกเราระเบิดออกมานั่นเอง กับห้องสุสานชั้นล่าง บริเวณนี้น่าจะยังมีห้องอยู่อีกหลายห้อง เหมินโยผิงตั้งข้อสังเกตว่า โครงสร้างห้องสุสานแห่งนี้คล้ายๆกับสุสานหลวงยุคจ้านกัว ห้องที่ลอยๆอยู่พวกนั้นมีห้องหนึ่งน่าจะเป็นบ่อสัตว์วิเศษ พวกตัวประหลาดทั้งหลายแลอาจจะออกมาจากตรงนี้ อูเสียพอได้ฟังก็เหงื่อแตก ถามเขาว่า นายหมายความว่าวังฉางไห่จับฮั่นป๋ากับจิ้นผอมาเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ มันจะไม่ล้ำไปหน่อยหรือเปล่า เหมือนหยบผิงพยักหน้าแล้วก็พูดว่า เขาไม่ใช่คนแรก สุสานหลวงราชวงศ์ชาง ราชวงศ์โจ รวมทั้งสุสานจินซีก็เหมือนกัน โดยเฉพาะวังช้างไห่ ชอบด้านนี้ด้วย ถ้าเขาจะทำอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก พอว่าง ผมก็เอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่อกับอินเทอร์เน็ต ตั้งใจจะค้นข้อมูลของวังฉางไห่เสียหน่อย แต่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนั้นมีน้อยเหลือเกิน รู้เพียงว่าเขาเป็นคนออกแบบเกาะมาเก๊าโดยที่ลอกแบบเมืองอีกเมืองหนึ่งมาด้วย ช่วงเวลาอีกสองสามวันที่เหลือก็น่าเบื่อ ลมแรงจนออกจากบ้านไม่ได้ วันที่สี่สายโทรศัพท์ก็ขาด เราจึงไม่ได้ทำอะไรกัน ส่วนขนสีขาวบนหลังของนายอ้วนนั้น ตอนหลังพอไม่ได้ไปยุ่งกับมันก็กลับหายดีเอง แต่เรื่องพวกนี้อูเสียก็ไม่ได้ไปคิดอะไรเพิ่ม ตอนหลังก็ลืมลืมไป อูเสียนั้นลองอย่างถามประวัติของเหมินโยผิง แต่เขาก็เหมือนกับไม่ได้ยิน ฝีมือตีมึนของคนคนนี้ดูจะเหนือชั้นกว่าอหนิงซะอีก พอเข้าวันที่ห้าสายโทรศัพท์ก็กลับมาใช้งานได้ อูเสียเข้าเน็ตต่อ ตอนนี้ในหัวของเขามีแต่เรื่องภูมิหลังของจางชี่หลิง พลันนึกขึ้นได้ว่าในเมื่อจางชี่หลิงฟื้นความจำได้ คนอื่นๆหากผ่านเหตุการณ์เดียวกันกับเขาก็อาจจะมีบางคนเริ่มจำได้เหมือนกัน อูเสียจึงทดลองค้นชื่อของเขาด้วย พอกดค้นหาแล้วก็ตาลายเต็มไปด้วยข้อมูลของคนชื่อแซ่เดียวกัน อูเสียนั้นลองจิ้มสุ่มๆขึ้นมา ต่างไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เลย สุดท้าย เขาก็เลยลองพิมพ์ชื่อของอาสามลงไป คราวนี้กลายเป็นเหลือข้อมูลที่ตรงกันเพียงข้อเดียว อ่านจากหัวข้อมันคือประกาศตามหาคนหาย การค้นพบนี้เหนือความคาดหมายมาก อูเสียหายใจไม่ทั่วท้องในทันที จิ้มเปิดมันออก ปรากฏว่าเป็นภาพถ่ายรวมหน้าท่าเรือก่อนออกเรือของพวกเขา มีคนนำไปสแกน ด้านล่างเขียนชื่อของทุกคนเอาไว้ อูเสียดูไปเรื่อยๆ พบว่าสุดท้ายยังเขียนข้อความไว้อีกประโยคหนึ่ง ข้อความสั้นๆไม่กี่ตัวอักษร แต่ดึงดูดความนึกคิดของอูเสียไปทั้งหมด ข้อความนั้นเขียนว่า ปลาอยู่กับฉัน จบเล่มที่หนึ่ง ก็จบลงไปเป็นเท่เรียบร้อยพร้อมกับบทสรุปของบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะฟังแล้ว เป็นการผจญภัยที่ทั้งสนุกแล้วก็ทั้งพิสดารแปลกประหลาดนะคะ เป็นงานเขียนที่สนุกล้ำแล้วก็จินตนาการเพลิดเพลินมากเลยทีเดียว ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังกันมายาวนานจนถึง สี่สิบหก บทนะคะ ในเล่มที่หนึ่งนี้ ส่วนใครที่พลาดตอนไหนไปหรือว่าอยากจะฟังย้อนหลัง ลืมไปว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ก็สามารถกลับไปฟังได้ที่แวะไปที่ Facebook ของเรานะคะ Facebook backslash Peachii book ก็จะมีลิงก์เรื่องต่างๆเอาไว้ปักหมุดไว้ที่หัวเพจเลยทีเดียว ก็ไปเลือกหาตามความสนใจของทุกๆคนได้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ